เปิดชุดแต่งงานสวยมากจ้า ออร่าบ่าวสาวแดนแพตตี้ ควงคู่ลองชุดแต่งงาน ก่อนเข้าพิธีวิวาห์ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยตะลึง ชมว่าที่ภรรยาไม่ขาดปาก หลังจากที่นักร้องหนุ่มแดนวรเวชได้คุกเข่าขอแฟนสาวแพตตี้อังสุมาลินแต่งงาน หลังจากคบกันมานานหลายปี ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนคนบันเทิง ซึ่งต่อมาทั้งคู่ก็ได้ออกมาเผยถึงฤกษ์แต่งงานว่า เป็นวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะจัดงานแต่งกันที่วัด ล่าสุดด้านแดนและแพตตี้ได้ควงคู่กันไปลองชุดแต่งงาน ก่อนเข้าพิธีวิวาห์ผ่านช่อง YouTube แดนแพตตี้ ซึ่งทางด้านของแพตตี้ได้มีการลองชุดไทยหลากหลายสไตล์ ทั้งชุดไทยศิวาลัยครบเครื่อง ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยจักรพรรดิที่มีดีเทลล้นหลาม และชุดไทยวรรณคดี และในส่วนของเจ้าบ่าวก็ได้มีการลองชุดหลายๆแบบทั้งชุดไทยและชุดสูทเช่นเดียวกัน แต่ชุดที่ฟันธงว่าเป็นชุดจริงในวันแต่งงานนั้น คือชุดสีขาวต่อไปนี้ ซึ่งยังไม่เป็นทางการ เพราะต้องมีการปักลงดีเทลอีกนิดหน่อย เรียกว่าแค่ลองความสวยความหล่อออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็แพร่กระจายแล้ว แถมเจ้าบ่าวก็ปากหวาน ชมว่าที่ภรรยาสวยไม่ขาดปากเลย